Oh baby, I think that I'm falling in love with you.
ไตรรัตน์นายหิวไหม
นาตยาหิวเหรอ
เรารู้สึกหิวแล้วละสิ
งั้นเดี๋ยวเราไปกินขนมจีนกันดีกว่า
ขนมจีนอร่อยเหรอ
ก็ใช้ได้เลยล่ะ เดี๋ยวไปลองดูกัน
โอเคไป
ไปเลย
โอ้ไตรรัตน์ที่นี่ผักเยอะจังเลย
ใช่นาตยา เธอทานเยอะๆนะ ช่วงนี้เธอดูผอมไป
อืม
รอย30
นี่น้ำจ้า
จ้าขอบใจ
ไอ้นี่น้องกินลูกหรืออร่อยอ้าวเลย
ครับรถได้แล้ว
เจ็ดเป็ดรอยเป็ด ถ้าไข่ไม่เอาของเด็ก
อืม ไตรรัตน์
ครับ
ลูกอะไรอ่ะ อร่อยจังเลย
ลูกชิง
เหรอ มันสวยด้วยนะ ที่บ้านเขาไม่มีนะเนี่ย
นี่ก็เป็นเครื่องเคียงกับขนมจีนที่นี่เลย
ใช่ต้นนั้นหรือเปล่า เมื่อตะกี้เราเห็นนี่ตอนผ่านมา
ไม่ใช่นะ นั่นก็เรียกว่าต้นมะเดื่อ ภาษาบ้านๆก็เรียกว่าลูกเดือย
แต่มันเหมือนกันเลยนะไตรรัตน์
ใช่แล้วมันเป็นญาติกัน เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟัง ลูกชิงเป็นชื่อทางภาคใต้ ชื่อสามัญของมันคือเดือยชิง เป็นไม้ยืนต้นตระกูลมะเดื่อ สูงประมาณ 3-5 เมตร เปลือกต้นเรียบสีน้ำตาลอมเขียว ใบเดี่ยวขนาดใหญ่สีเข้มกว้างประมาณ 5-6 นิ้ว ก้านใบมีสีแดง หน้าใบเรียบเป็นมันขอบใบเรียบ ส่วนที่ใช้ประโยชน์ก็คือผลอ่อน รสชาติฝาดมัน รับประทานเป็นผักสดจิ้มน้ำพริก ผักเหนาะ หรือใช้ผลใส่ในแกงกะทิ แกงพุงปลาก็ได้นะจ๊ะ
รู้ดีจังเลยอ่ะไตรรัตน์
เราไม่ใช่รู้แค่ข้อมูลนะ เดี๋ยวจะพาเธอไปดูของจริงด้วย
จริงเหรอ มีของจริงให้เราดูด้วย
ใช่แล้ว
เอองั้นเรา
ไปดูกันไหมล่ะ
ไปกันเลย
มาเร็ว เดี๋ยวเราให้ดูอะไร
อะไรเหรอ
ถึงแล้วต้นลูกชิง
ต้นลูกชิงที่เขากินกับขนมจีนเมื่อตะกี้
ใช่แล้ว
โอ้นี่ต้นของมัน แต่เราว่าเราเคยเห็นต้นแบบนี้ที่ไหนที่สักที่นะ
ฉันว่าคงไม่ใช่หรอก เพราะว่าต้นเนี้ยมันจะมีญาติของมันเยอะมาก
โหมีญาติเยอะ
ใช่แล้วเหมือนยุ้ยเลย
โอ้
เดี๋ยวเราไปดูกันดีไหม
แล้วญาติของมันนี่มีหลายมีต้นอะไรบ้างอะ
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
โอเคได้เลย
ตามมาเลยนาตยานี่ไงต้นลูกโพ
อ๋อที่ไตรรัตน์บอกว่ามันเป็นญาติกับต้นลูกชิงอะเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วมันเหมือนกันยังไงอะ
นี่ไงเราเอาลูกชิงมาให้ดูด้วย
โอ้ไตรรัตน์นี่รอบคอบที่สุดเลยเจ๋งอะ
นี่ไง
โอ้
นี่
แบบนี้ลูกโพ่ล่ะ
นี่ลูกโพ่ท้ายมันจะเรียวๆแบบนี้หน่อยนึง
อ่า
จะไม่กลมเหมือนกับลูกชิง
อืม
ดูข้างในนะ
อ๋อ่
นี
สีมันก็ใกล้เคียงกันเนาะ
ครับผม
นายเก่งจังเลยเราขอบคุณมากนะสำหรับวันนี้ เฮ้ยใจรักนายเป็นอะไรนั่งยิ้มอยู่คนเดียว
เปล่าไม่มีอะไร
เฮ้ยรีบกินเลยเดี๋ยวเราสายนะ
จ้าจ้า
จิตใจตรงกัน ผูกพันรักใหม่ สุขใจเหลือเกินรักเพลินสดใส มอบรักให้เธอ ใจ
มาถึงก็ออนเฟซเลยนะ
อิจฉาละสิ
แน่นอนเดี๋ยวเราจะฟ้องอาจารย์
เดี๋ยวเรามีอะไรดีๆให้ดูด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่ไง เพจ NSC เปิดใจมาใส่วิทย์
มันมีอะไรบ้างเลยในเพจเนี้ย
เพจนี้นี่เราสร้างขึ้นเองเลยนะ
โอ้ใจรักนายเก่งอ่ะ
เดี๋ยวเรามีอะไรดีๆให้ดูด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้เหมือนที่เราทานเมื่อเช้านี่
ใช่แล้วรูปนี้เราเพิ่งโพสต์เมื่อวานเองนะ
โห
อยากรู้ไหมว่ามันมีเนื้อหาอะไรบ้าง
รายละเอียดของมันใช่ไหม
ใช่แล้ว
เอาเลยอยากรู้สิ
มา เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง
อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ และเข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ ความหมายมากมายจริงๆความพยายามที่ทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อ